ฮัลโหล ฮัลโหล ครูจ๋าพาเรียนมาแล้วจ้า ปริมาณสารสัมพันธ์ EP 4.1 การคำนวณปริมาณสารในปฏิกิริยาเคมี ซึ่ง 4.1 นี้นะคะ เป็นภาคต่อของปริมาณสารที่เกี่ยวข้องกับมวล ซึ่งคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่ Advanced ขึ้นกว่าเดิมนิดนึง ไปลองดูกันค่ะ ตัวอย่างข้อที่ 1 นะคะ เมื่อผ่านแก๊สคลอรีนลงในโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ที่ร้อน เกิดปฏิกิริยาดังสมการนี้ค่ะ ถ้าใช้โพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ 0.2 โมล จะเกิดโพแทสเซียมคลอไรด์กี่กรัม ในโจทย์นะคะกำหนดมวลอะตอมมาให้แล้วค่ะเด็กๆ พิจารณาอันดับแรกอย่าลืม ทำไมคะ ดุลสมการ เช็คดูก่อนค่ะว่าอันนี้เขาดุลได้ถูกต้องหรือยัง Cl ค่ะลูก 3 2 เป็น 6 5 บวก 1 เป็น 6 โพแทสเซียมค่ะ 6 โพแทสเซียม 5 บวก 1 เป็น 6 O เป็น 6 O ไม่ใช่ค่ะ O 3 บวก 3 2 เป็น อ้าว 3 1 เป็น 3 บวก 3 เป็น 6 โอเคครบ H ไฮโดรเจนค่ะ 6 ค่ะ ไฮโดรเจน 3 2 เป็น 6 โอเค balance ค่ะ เรียบร้อย จากนั้นมาดูกันค่ะว่าเราจะใช้ความสัมพันธ์ คู่ไหนบ้างนะคะ ในที่นี้เขาบอกว่าถ้าใช้โพแทสเซียมไฮดรอกไซด์จะเกิดโพแทสเซียมคลอไรด์ เพราะฉะนั้นโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ค่ะ เทียบกับโพแทสเซียมคลอไรด์ถูกไหม โดยเทียบในหน่วยอะไรคะลูก โมลกับกรัมนะคะ เพราะฉะนั้น เขาถามว่าจะเกิดโพแทสเซียมคลอไรด์กี่กรัมนะคะ มาเลยค่ะลูก ตั้งโจทย์ที่มวลของโพแทสเซียมคลอไรด์จะเท่ากับ จำได้ไหมเอ่ย คลิปที่แล้วครูจะบอกว่าโจทย์ถามอะไรให้นำตัวนั้นขึ้นมาตั้งค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นมวลของโพแทสเซียมคลอไรด์ค่ะ ในที่นี้จากสมการที่ balance แล้ว โพแทสเซียมคลอไรด์อยู่ตรงนี้ลูกนะคะ 5 โมลโพแทสเซียมคลอไรด์นะคะ ทีนี้เราจะคิดจาก 5 โมลโพแทสเซียมคลอไรด์เนี่ยให้เป็นหน่วยกรัมนะคะ ใช้ความสัมพันธ์ของมวลอะตอมนี้มาคิดค่ะ K 39 Cl 35.5 35.5 บวก 39 คูณกับ 5 นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้มวลโมเลกุลนะคะของโพแทสเซียมคลอไรด์ค่ะ 372.5 กรัมนั่นเองนะคะ หารด้วยอะไรคะลูก หารด้วยส่วนของโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ในหน่วยโมลนะคะ เพราะฉะนั้นหน่วยโมลคือ 5 โมลของโพแทสเซียมคลอไรด์จะทำปฏิกิริยาพอดีกับ 6 โมลของโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ เพราะฉะนั้นด้านล่างคือ 6 โมลโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ค่ะลูก คูณกับอะไรคะ คูณกับที่โจทย์กำหนดมาให้เราคือโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ 0.2 โมล จากนั้นโมล KOH ตัดโมล KOH ค่ะนะคะ อะไรตัดกันได้อีก 0.2 ตัดได้นะ เอา 2 ไปตัดค่ะ 0.2 2 หารด้วย 0.2 เป็น 0.1 นะคะ 2 3 เป็น 6 นะคะ จากนั้นก็ 372.5 คูณ 0.1 นะคะ แล้วก็หารด้วย 3 ได้คำตอบของมวลโพแทสเซียมคลอไรด์ค่ะ เป็น 124.167 กรัมนั่นเองนะคะ หมายความว่าถ้าเราใช้โพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ 0.2 โมลค่ะ จะเกิดโพแทสเซียมคลอไรด์ 122 ขออภัย 124.167 กรัมนั่นเองค่ะ มาดูข้อ 2 กันค่ะเด็กๆนะคะ จงคำนวณปริมาตรของเอทานอลที่ต้องใช้ในปฏิกิริยาเคมี ถ้าต้องการแก๊สไฮโดรเจน 0.15 โมล เมื่อความหนาแน่นของเอทานอลเท่ากับ 0.789 กรัมต่อมิลลิลิตร กำหนดมวลอะตอมให้ค่ะนะคะ ทีนี้มาเช็คดูจากสมการกันสิจ๊ะว่าสมการของเรานั้น balance หรือยังคะลูก อ่ะ ทีละตัวกัน C2 ค่ะ C2 แอะแอะเหมือนจะ balance แล้วเลยเนอะ H6 ค่ะ H5 บวก 2 เป็น 7 อ่ะ เริ่มไม่น่ารักแล้วนะคะ ไม่ดุลแน่นอนค่ะ และสังเกตว่าข้างหน้าเลขคู่ข้างหลังเลขคี่ จับเขาให้เป็นเลขคู่สิคะลูกด้วยการเติม 2 เข้าไปด้านหน้าเลยค่ะ ในเมื่อคูณ 2 เข้าไปแบบนี้ค่ะนะคะ มาเช็คกันใหม่ค่ะ 4 2 2 เป็น 4 นะคะ คาร์บอนค่ะ ข้างหน้ามี 2 เราก็ต้องทำให้เขาเป็น 4 ด้วยการเติม 2 เข้าไปค่ะ จากนั้นค่ะ เช็คไฮโดรเจนกันค่ะ 2 5 เป็น 10 บวก 2 เป็น 12 2 6 12 เช็ค O ค่ะลูก 2 1 เป็น 2 2 1 เป็น 2 Na ต่อไปเลยค่ะ Na เป็น 2 Na เป็น 1 เพราะฉะนั้นเติม 2 ค่ะ ไฮโดรเจนต้องเติมอะไรไหมลูกข้างหลัง ไม่ต้อง เพราะว่าเราเช็คไปแล้ว โอเค balance ไปต่อค่ะนะคะ โจทย์ในที่นี้ซับซ้อนเล็กน้อยนะคะ ค่อยๆดูนะ เขาบอกว่าถ้าต้องการแก๊สไฮโดรเจน เมื่อกำหนดความหนาแน่นของเอทานอล หมายความว่าเขาให้เราเทียบเอทานอลกับอะไรคะลูก กับไฮโดรเจนนะคะ โดยไฮโดรเจนเขาให้เราเทียบในหน่วยโมลได้เลย แต่เอทานอลค่ะ เขาให้มาเป็นความหนาแน่น แต่ในความหนาแน่นนั้นอ่านดูดีๆลูก หน่วยของเขาคือกรัมต่อมิลลิลิตร ดังนั้นนะคะ สามารถจะใช้เอทานอลในหน่วยกรัม เทียบกับโมลของอะไรก่อนคะ ของไฮโดรเจนก่อน นั่นคือ 2 ต่อ 1 โมล แล้วค่อยไปเปลี่ยนทีหลังนะคะให้เป็นมิลลิลิตร โดยการใช้ factor ง่ายจิ๊ดเดียวอ่ะไปดูกันเลยค่ะนะคะ จากโจทย์ค่ะต้องการปริมาตรนะคะของเอทานอล โดยที่เรารู้ว่าแก๊สไฮโดรเจน 0.15 โมลนะคะ ข้อนี้ครูจะขอตั้งจากโจทย์นะคะ ก็คือ 0.15 โมลของแก๊สไฮโดรเจนเนี้ย มันจะเทียบไปสู่ตัวที่เราต้องเทียบก็คือตัวของเอทานอลไปหาอะไรคะลูก ไปหาแก๊สไฮโดรเจน ในเมื่อเราตั้งแก๊สไฮโดรเจนไว้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตัวที่อยู่ด้านล่างก็ต้องเป็นโมลของแก๊สไฮโดรเจน ถามว่า เอ๊ะ ครูจ๋าคะ แล้วโมลอีกตัวของแก๊สไฮโดรเจนเราจะเอามาจากไหน นี่ไงจ๊ะที่รัก จากสมการที่ดุลแล้ว มันก็คือ 1 โมลของแก๊สไฮโดรเจนนั่นเองค่ะนะคะ ส่วนด้านบนจะเติมอะไร ความสัมพันธ์นี้เทียบอะไรคะ ไฮโดรเจนกับเอทานอล โดยที่ครูจะบอกว่าเอทานอลเราจะต้องทำให้เขาเป็นหน่วยกรัมค่ะลูก จำการคิดกรัมได้ไหม คิดมวลโมเลกุลของเขาค่ะ C 12คูณ2เป็น 24บวก6บวก16คูณ2 เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ออกมาแล้วค่ะว่ามันคือ กรัมของเอทานอลนะคะ จากนั้นจัดการตัดเขาค่ะ โมลไฮโดรเจนตัดกับโมลไฮโดรเจน เหลือแค่ตัวเลขเก็บไว้ก่อนนะคะ เพราะว่ายังไม่จบแค่นี้ เราไม่ได้ต้องการคำตอบเป็นกรัมของอะไรคะ เอทานอล แต่เราต้องการปริมาตรของเขา เพราะฉะนั้นเปลี่ยนกรัมให้เป็นปริมาตร โดยใช้ความสัมพันธ์จากโจทย์ก็คือ ความหนาแน่นของเขาเท่ากับ 0.789 กรัมต่อมิลลิลิตร หมายความว่า 1 มิลลิลิตรเท่ากับ 0.789 กรัม โอเคไหม เพราะฉะนั้นค่ะนะคะ กี่กรัมคะลูก กี่กรัมของเอทานอล กี่กรัมก็คือตัวนี้ 0.789 กรัมเอทานอล เอามาไว้ด้านล่างเพื่อที่จะได้ตัดถูกไหมคะ แต่ก่อนตัดต้องไปเติมด้านบนให้ครบก่อนลูก 0.789 กรัมเอทานอล เป็นกี่มิลลิลิตรคะ 1 มิลลิลิตรนั่นเอง จากนั้นจัดการตัดได้แล้วค่ะนะคะ กรัมเอทานอลตัดกรัมเอทานอล เหลือคำตอบเป็นมิลลิลิตรของเอทานอล ซึ่งมันก็คือปริมาตรที่เราต้องการนั่นเอง จากนั้นเรื่องง่ายของเราก็มาค่ะ 0.15 คูณ 92 ค่ะ คูณ 1 คิดในใจเลย ปิ๊ง ไม่ได้ใช่ไหม กดเครื่องคิดเลขค่ะนะคะ หารด้วย 0.789 ค่ะลูก คำตอบที่ได้ได้เท่ากันไหมเอ่ย 7.49 มิลลิลิตรค่ะ นี่คือวิธีการคิดนะคะครูจะนำเสนอแบบนี้ ใครที่คิดว่าไม่เข้าใจตรงไหน แชทมาถามนะลูกนะคะ โอเคค่ะสำหรับปริมาณสัมพันธ์ในส่วนของการ Advance ปริมาณสารที่เกี่ยวข้องกับมวลนะคะครูจะขอนำเสนอ 2 ข้อ เจอกันคลิปใหม่นะคะ บ๊ายบาย